สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 33 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเสมอกับโบคุมไป 1-1 ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 4-2 ชาลเก้เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-2 แวร์เดอร์เบรเมนก็เสมอกับ FC โคโลนไป 1-1 ส่วนไบเยิร์นมิวนิกแพ้คาบ้านให้กับอาร์บีไลป์ซิกไป 1-3 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นยังนำไปจ่าฝูงครับมี 68 คะแนน แต่ว่านำหน้าดอร์ทมุนด์อันดับ 2 แค่ 1 แต้ม และเดี๋ยวโปรแกรมของดอร์ทมุนด์มีพรุ่งนี้ถ้าชนะเนี่ยจะแซงบาเยิร์นขึ้นไปอยู่ที่ 1 นะ ส่วนไลป์ซิกครับอยู่ที่ 3 มี 63 อูนิโอนเบอร์ลินอยู่ที่ 4 มี 59 แฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 8 มี 47 โคโลนอยู่ที่ 10 ครับมี 42 เบรเมนอยู่อันดับที่ 12 มี 36 ฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ 13 มี 35 โบคุมอยู่อันดับที่ 15 มี 32 ชาลเก้อยู่อันดับที่ 16 มี 31 ส่วน แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับอยู่อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ 18 ตกชั้นไปแล้วมี 26 คะแนน ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นนิคลาส ฟาครูกที่ซัดไป 16 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมมีอีก 3 คู่ ไมนซ์เปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ด เอาก์สบวร์กพบดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค